พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้าเข้าสู่การสู้รบที่ดีเลิศวิ่งแข่งจนถึงสุดปลายทางรักษาหลักความเชื่อนั้นไว้และรักในการมาปรากฏขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อจะได้รับบำเหน็จของพระคริสต์เป็นมงกุฎแห่งความชอบธรรม สัปดาห์ที่ 5 ได้รับบำเหน็จแห่งอาณาจักรของพระคริสต์ผู้เป็นมงกุฎแห่งความชอบธรรม วันพฤหัสบดีวงเล็บ1ฉลองพระองค์ชุดที่1สอดคล้องกับความชอบธรรมทางทัศนะภายนอกซึ่งมีเพื่อความรอดของเรา คือฉลองพระองค์ของพระนางถักทอด้วยทองคำกอไก่นี่เป็นเครื่องหมายเล็งว่าพระคริสต์ผู้ถูกจัดการผ่านการทนทุกข์มากมายและผ่านการตายและการเป็นขึ้นนั้นได้กลายเป็นความชอบธรรมของคริสตจักรมาสนองข้อเรียกร้องอันชอบธรรมของพระเจ้าให้คริสตจักรได้รับการโปรดให้ชอบธรรมต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า ขอไข่การที่พระราชินีปกคลุมพระองค์ด้วยทองคำเป็นเครื่องหมายเล็งว่าคริสตจักรได้สำแดงพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ให้ปรากฏ วงเล็บ2ฉลองพระองค์อีกชุดหนึ่งสอดคล้องกับความชอบธรรมทางทัศนะภายในซึ่งมีเพื่อชัยชนะของเรา พระนางทรงสวมเครื่องทรงลายปักถูกนำเข้าเฝ้ากษัตริย์ กอไก่ผู้เชื่อที่มีชัยชนะคือพระราชินีแห่งกลุ่มชนของพระคริสต์ซึ่งยึดพระคริสต์เป็นที่อาศัยอย่างกษัตริย์ของพวกเธอเพื่อจะถูกพบเห็นว่าอยู่ในพระคริสต์และเพื่อพระองค์จะกลายเป็นความชอบธรรมทางทัศนะภายในของพวกเธอ ขอไข่เครื่องทรงลายปักนี้คือฉลองพระองค์อีกชุดหนึ่งซึ่งเป็นการปกครองชั้นที่สองของพระนางเป็นเครื่องหมายเล็งว่าคริสตจักรจะถูกนำไปยังพระคริสต์ผู้เป็นกษัตริย์ โดยสวมใส่ความชอบธรรมทั้งสิ้นแห่งการประพฤติของเหล่าวิสุทธิชนเพื่อสนองข้อเรียกร้องของพระคริสต์ให้ทั้งคู่ได้สมรสกัน ขอควายเครื่องทรงลายปักนี้คือพระคริสต์ที่อยู่ทางทัศนะภายในซึ่งถูกถักทอเข้าสู่อุปนิสัยของเรา ถูกปักเข้าสู่สิ่งที่เราเป็นเพื่อกลายเป็นความชอบธรรมที่เราดำเนินชีวิตออกมา งองูการปักนี้เป็นเครื่องหมายเล็งถึงการงานแห่งการเปลี่ยนแปลงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงทำการงานอยู่วันแล้ววันเล่าเพื่อนำพระคริสต์มาปักเข้าสู่เราทีละเข็มทีละเข็มมาเป็นชุดสำหรับงานเลี้ยงสมรสของเรา จอจานคริสตจักรที่ฟื้นฟูและได้ตกต่ำไปต้องจ่ายราคาการดำเนินชีวิตพระคริสต์เป็นความชอบธรรมทางทัศนะภายในของเธอเพื่อเธอจะได้สวมใส่พระคริสต์เป็นการประพฤติซึ่งได้รับการรับรองจากพระเจ้า สัปดาห์ที่ 5 วันพฤหัสบดีการบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า บทเพลงสรรเสริญบทที่ 45 ข้อ 13 ถึงข้อ 14 ราชธิดาของกษัตริย์ทรงสง่าราศีอยู่ในที่ประทับอย่างกษัตริย์ ฉลองพระองค์ของพระนางถักทอด้วยทองคำ พระนางทรงสวมเครื่องทรงลายปักถูกนำเข้าเฝ้ากษัตริย์ ในบทเพลงสรรเสริญบทที่ 45 ข้อ 13 วรรคแรก ราชธิดาของกษัตริย์คือราชินีซึ่งเป็นเครื่องหมายเล็งถึงคริสตจักร และการที่พระนางนั้นเต็มด้วยสง่าราศีอยู่ในที่ประทับอย่างกษัตริย์ ก็เป็นเครื่องหมายว่าคริสตจักรที่มีสง่าราศีได้ยึดพระคริสต์เป็นที่อาศัยอย่างกษัตริย์ คำว่าที่ประทับในข้อนี้ชี้ถึงการที่คริสตจักรยึดพระคริสต์เป็นที่อาศัย ผู้เชื่อในพระคริสต์อย่างเรายึดพระคริสต์เป็นที่อาศัยของเราก่อน จากนั้นเราก็กลายเป็นที่ประทับของพระองค์ พระคริสต์ทรงกลายเป็นที่ประทับเมื่อเรายึดพระองค์เป็นที่อาศัยของเรา อาศัยอยู่ในพระองค์ จากนั้นก็กลายเป็นที่ประทับของพระองค์ โดยอยู่ในพระองค์ ในเรื่องนี้องค์พระเยซูเจ้าตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงอาศัยอยู่ในเรา และเราอาศัยอยู่ในท่าน ถ้าเรายึดพระองค์เป็นที่อาศัยของเรา เราก็กลายเป็นที่ประทับของพระองค์ เช่นนี้ที่อาศัยจึงจะกลายเป็นที่ประทับ เลือกอ่านข่าวสาร ฉลองพระองค์ของพระนางถักทอด้วยทองคำ นี่เป็นเครื่องหมายเล็งว่าพระคริสต์ที่ถูกจัดการผ่านการตายและการเป็นขึ้น ทรงเป็นความชอบธรรมของคริสตจักร เพื่อสนองข้อเรียกร้องที่ชอบธรรมของพระเจ้า ให้เธอได้รับการโปรดให้ชอบธรรมต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า ดังนั้นถักทอด้วยทองคำจึงชี้ถึงการปกคลุมชั้นแรกของเธอ ซึ่งก็คือพระคริสต์ในฐานะความชอบธรรมของเรา ที่ให้เราได้รับการโปรดให้ชอบธรรมโดยพระองค์ พระนางทรงสวมเครื่องทรงลายปักถูกนำเข้าเฝ้ากษัตริย์ เครื่องทรงลายปักซึ่งเป็นฉลองพระองค์อีกชุด เป็นการปกคลุมชั้นที่สองของเธอ เป็นเครื่องหมายเล็งว่าคริสตจักรจะถูกนำไปยังพระคริสต์ในการสมรสของทั้งคู่ โดยสวมใส่การประพฤติที่ชอบธรรมของพวกวิสุทธิชน เพื่อสนองข้อเรียกร้องของพระคริสต์ให้ทั้งคู่ได้สมรสกัน ในวิวรณ์บทที่ 19 ข้อ 8 กล่าวว่า ทรงโปรดให้เธอเหล่าผู้มีชัยชนะ ซึ่งเป็นภรรยาของพระเมษโปดก สวมผ้าป่านเนื้อละเอียด สุกใสสะอาด ด้วยว่าผ้าป่านเนื้อละเอียดนั้น ได้แก่การประพฤติที่ชอบธรรมของพวกวิสุทธิชน คำว่าการประพฤติที่ชอบธรรมชี้ถึงพระคริสต์ในฐานะความชอบธรรมทางทัศนะภายในของเรา ซึ่งก็คือพระคริสต์ที่ดำเนินชีวิตออกมาจากเรา ความชอบธรรมในวงเล็บพระคริสต์ที่เราได้รับมาสำหรับความรอดของเรานั้น เป็นทัศนะภายนอก ทำให้เราสามารถสนองข้อเรียกร้องของพระเจ้าผู้ชอบธรรม ส่วนการประพฤติที่ชอบธรรมของผู้เชื่อที่มีชัยชนะนั้น เป็นทัศนะภายใน และทำให้เขาสามารถสนองข้อเรียกร้องของพระคริสต์ผู้มีชัยชนะ ดังนั้นราชินีในบทเพลงสรรเสริญบทที่ 45 จึงมีฉลองพระองค์อยู่2ชุด เราจะเห็นเสื้อสองตัวนี้ได้ในบทเพลงสรรเสริญบทที่ 45 ด้วย พระราชินีที่อยู่ในบทเพลงสรรเสริญบทนี้ทรงมีฉลองพระองค์อยู่สองชุด ชุดหนึ่งสอดคล้องกับความชอบธรรมทางทัศนะภายนอกเพื่อความรอดของเรา และอีกชุดหนึ่งสอดคล้องกับความชอบธรรมทางทัศนะภายในเพื่อชัยชนะของเรา ฉลองพระองค์ชุดหลังจึงเทียบได้กับเสื้อสำหรับงานเลี้ยงสมรสในมัทธิวบทที่ 22 ข้อ 11 ถึงข้อ 12 พระราชินีในบทเพลงสรรเสริญบทที่ 45 เป็นเครื่องหมายเล็งถึงคริสตจักร ฉลองพระองค์ชุดแรกนั้นถักทอด้วยทองคำ ขณะที่ชุดที่สองเป็นเครื่องทรงลายปัก ในพระคัมภีร์นั้น ทองคำเป็นเครื่องหมายเล็งถึงพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ในเวลาที่เราได้รับความรอด เราได้รับเสื้อที่ถักทอด้วยทองคำ ซึ่งทำให้เราสามารถอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าได้ นอกจากนี้เรายังจำเป็นต้องมีเสื้ออีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นเสื้อลายปัก การปักนี้เป็นเครื่องหมายเล็งถึงการงานแห่งการเปลี่ยนแปลงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แม้เราจะมีเสื้อตัวแรกแล้ว แต่เราก็กำลังเตรียมเสื้อตัวที่สองภายใต้การงานแห่งการปักของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เสื้อตัวนี้จะทำให้เรามีคุณสมบัติที่จะพบพระพักตร์พระคริสต์ได้ที่บัลลังก์แห่งการพิพากษาของพระองค์ เราจึงต้องอยู่ภายใต้เข็มปัก ภายใต้การเปลี่ยนแปลงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปทุกวัน เสื้อตัวที่สองนี้ช่างจำเป็นต่อเรายิ่งนัก นี่เป็นเรื่องที่เคร่งเครียด แม้นี่จะเป็นเรื่องที่เคร่งเครียดมาก แต่คริสเตียนส่วนใหญ่กลับคำนึงถึงเสื้อตัวแรกเท่านั้น บางคนถึงกับกล่าวว่า ขอแค่เราได้รับการโปรดให้ชอบธรรม การไถ่และความรอดเท่านั้นก็ดีแล้ว อย่าไปฟังถ้อยคำเช่นนี้ ในเรื่องความรอดนั้นดีแล้วก็จริง แต่บำเหน็จของท่านเล่า ท่านไม่เพียงต้องได้รับการโปรดให้ชอบธรรมเท่านั้น ท่านยังต้องได้รับการรับรองด้วย เมื่อท่านได้ปรากฏตัวที่หน้าบัลลังก์แห่งการพิพากษาของพระคริสต์ พระองค์จะทรงรับรองท่านหรือไม่ ในมัทธิวบทที่ 22 ข้อ 14 กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า บางคนจะได้รับการเลือกสรร ขณะที่บางคนจะไม่ได้รับการเลือกสรร มีเพียงผู้ที่มีเสื้อตัวที่สอง ซึ่งทำขึ้นโดยการปักของพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้น จึงจะได้รับการเลือกสรรและมีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมงานเลี้ยงสมรสของพระเมษโปดก เลือกอ่านค้นคว้าบทเรียนชีวิตวิวรณ์ตอนที่ 16 และตอนที่ 54